เริ่มแล้วนะครับ
ก็ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ติดตามรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ ในค่ำคืนนี้ ก็พบกับวันธรรมสวนะอันนี้คือวันพระ นะ เอ่อ เกิดยาในค่ำคืนนี้
ตอนที่
ก็จะเป็น เกร็ดยาเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ตอนที่สามร้อยห้าสิบ
สาม ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดนะในค่ำคืนนี้ เตรียมสมุดปากกาให้เรียบร้อยโยม เตรียมสมุดปากกาให้เรียบร้อยเพื่อจะจดสาระดีๆในค่ำคืนนี้ วันนี้วันธรรมสวนะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาดูแลสุขภาพเป็นการสร้างสมบารมีเป็นการสร้างสมความดีเกราะ ป้องกันให้เราท่านทั้งหลาย สุขภาพก็ต้องดูแล นะจ๊ะ สุขภาพก็ต้องดูแลร่างกายก็ต้องดูแลควบคู่กันไป หมอมี
วันนี้คนยังไม่เข้ามาดูเลย
ปัญญา มาแล้วโอเคไวไฟ ก็เขา เดี๋ยวมันก็ไปเด้งดึงเด้งดึงนะนะมาแล้วสิบเจ็ดท่าน
อ่ามาแล้วมาแล้วสิบเจ็ด
อาจารย์เจริญพรนะโยม นิ่งๆหายวุบไปนึกว่าสัญญาณขาดอีกเตรียมสมุดปากกาเรียบร้อย เตรียมสมุดปากกาเรียบร้อยอาจารย์ เตรียมสมุดปากกาเรียบร้อยเตรียมมาทำไมอ่ะเพื่อจด เกล็ดยาภูมิปัญญาในค่ำคืนนี้จะเสนอเกี่ยวกับสมุดอี้นะสมุดอี้ ไม่ค่อยถ่าย คนที่ไม่ค่อยถ่ายเนื่องจากมีปัญหาเรื่องตับ ไขมันก่อตับ นะไขมันก่อตับก็ดี มีปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อก็ดี มีปัญหาโกโก้เอาโกโก้รีบพิมพ์หนังสือเล่มสามด้วยโกโก้ มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายมีปัญหาเรื่องลำไส้หมอบอกว่ามีปัญหาเรื่องริดสีดวงลำไส้ หมอบอกว่ามีปัญหาเรื่องริดสีดวงทวารหมอบอกว่ามีมะเร็งก็แล้วแต่ น้ำดื่มสมูทตี้ชุดนี้เนี่ย สามารถ ต้านอนุมูลอิสระ ต้านอนุมูลอิสระป้องกันการเกิดโรคร้ายในอวัยวะภายในเช่นลำไส้ น้อยลำไส้ใหญ่กระเพาะอาหารช่วยบรรเทาอาการกรดไหลย้อนต่อแล้วก็ตีเรือเหม็นเปรี้ยว แล้วก็จะช่วยระบบขับถ่ายไขมันก่อตับ อวัยวะตับได้ดี อ่าหนึ่งนะจ๊ะทุกคนรู้จักไหม สับปะรด อ่าทุกคนต้องรู้จักสับปะรด เตรียมสับปะรดมาหนึ่งลูก นะจ๊ะล้างให้สะอาด จ้านุสราจันทรีศรีฟองนิดเล็กกัตรัตจ้า เค เอ เอ็น เจริญพร นะ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะจ๊ะเน็ตมันไม่ค่อยแรงโยมต้องขอไปด้วยนะจ๊ะ ยี่สิบสี่ท่านนะคะขอเจริญพร หนึ่งสับปะรดหนึ่งผลสับปะรดที่มันแก่ที่มันสุกโยม นะยี่สิบสามยี่สิบสี่ท่าน จ้าเจริญพรโยม เอ่อเอาจะปัดไอได้ยโส กรพรมอุพรอุมาพร นะ มาถึงไหนแล้วยโสอย่าลืมน้ำพริกปลาร้าเด้อ อ่าสูตรที่หนึ่งสมุติอี้นะจ๊ะ สับปะรด ที่สุกหนึ่งผล สับปะรดหนึ่งผล อ่าส้ม ส้มเขียวหวานยี่ห้ออะไรก็ได้ ส้มเขียวหวานยี่ห้ออะไรก็ได้ นะ สามขิง ขิงขิงสด อ่า ครับหลวงพ่อใหญ่พี่ตั้นสมพรครับสวัสดีครับ โยมเจริญพรโยมสุดารัตน์ ขิง ขั้นตอนต่อไป อาสูตรนี้เป็นสมุติอี้ในการช่วยเกี่ยวกับ ไขมันกดตับลำไส้มีปัญหาลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่กระเพาะอาหารไม่ค่อยถ่าย นะแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระ ได้อย่างดีแล้วยังช่วยในการยับยั้งการเกิดโรคเช่นเป็นกระแสลิ้นกระบือหรือว่าท้องมารอย่างนี้นะคะ วิธีการทำ วิธีการทำก็คือเมื่อหนึ่งปอกสับปะรดให้เรียบร้อยหั่นเป็นชิ้นชิ้นชิ้นเล็กๆหนึ่งแก้วกาแฟ สอง สอง ส้มหนึ่งผลปอกเปลือกก็เรียบร้อยนะโยมส้มอ่ะต้องปอกเปลือกนะอย่ากินทั้งเปลือกไม่ได้ ปอกเปลือกก็เรียบร้อย เมื่อปอกเรียบร้อย ก็เอาเมล็ดออกด้วยผ่า เอาเขี่ยเมล็ดออกเสร็จเรียบร้อย สามขิงสด สองชิ้นบางๆ สองถึงสามชิ้นบางๆเสียงกล้องค่ะสุดารัตน์เสียงกล้องจ้าขอบคุณนะคะ ขิงสดสองถึงสามชิ้นบางๆนำสมุนไพรทั้งสามอย่างคือสับปะรดหนึ่งแก้วกาแฟที่ทำเป็นชิ้นแล้วสอง ส้มเขียวหนึ่งผลที่ปอกแล้วเอาเมล็ดออกแล้วสามขิงสด สามชิ้นนำทั้งสามอย่างลงมาปั่นในเครื่องปั่นปั่นผลไม้ อ่าปั่นผลไม้ เสียงกล้องแทรก จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ลบเสียงนิดนึง อ่าเสียงกล้องแทรก นะจ๊ะ เมื่อได้สมุนไพรทั้งสามอย่างแล้วก็ปั่น ปั่นเลย จ้าปั่นให้ละเอียดแล้วก็จะเป็นครีม เป็นสมุนอี้สำหรับ ช่วยดูแลสุขภาพอย่างไรวิธีการรับประทาน ก็แบ่งเช้า คือเราปั่นแล้วก็เทใส่แก้วกาแฟให้เต็ม แล้วก็แบ่งไว้เช้าครึ่งหนึ่งเย็นครึ่งหนึ่ง วิธีการก็คือใช้ช้อนโต๊ะหรือช้อนชาก็ได้ตักกินตอนท้องว่างๆ หรือก่อน หลังอาหารก็ได้ไม่ได้ว่านะจ้าโยม จ้า อะไรนะกำลังปัญหาไกลเกลี่ยเซอร์อยู่สูงค่ะอะไรนี่ กำลังมีปัญหา อะไรจะอ่านไม่ออก กำสุดารัตน์กำลังมีกำลังมีปัญหาไตรเกลือโซเซียนสูงค่ะจ้าเจริญพร นะ วิธีการทำเข้าใจแล้ว สับปะรดปอกให้เรียบร้อยทำเป็นชิ้นเล็กๆใส่ในแก้วกาแฟหนึ่งแก้วกาแฟ สองส้มเขียวหนึ่งผลปอกเรียบร้อยเอาเมล็ดออกสามขิงสดสองถึงสามแว่นนำทั้งสามอย่างไปใส่ในเครื่องปั่น แล้วก็ปั่นให้ละเอียดแล้วก็เมื่อปั่นละเอียดเสร็จเรียบร้อยก็เทใส่แก้วกาแฟ ขณะรับประทานก่อนอาหารก็ได้หลังอาหารก็ได้ครั้งละครึ่งแก้วกาแฟเช้าเย็นสรรพคุณหนึ่งช่วยการกรดไหลย้อน สองมีปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อสามช่วยระบบขับถ่าย รักษาที่ดวงทวารที่ดวงลำไส้ไม่ค่อยถ่ายเป็นพระดึก นะสรรพคุณเยอะ แต่ต้องรู้วิธีการทำไม่กินไม่แช่เย็นนะจ๊ะโยม ถ้าคนมีปัญหาเรื่อง ท้องอืดท้องเฟ้อก็ควรจะกินตอนท้องว่าง มีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนก็กินตอนท้องว่างนะที่เหลือกินหลังอาหารนะจ๊ะโยมเข้าใจนะส้มเขียวหวานใช่ไหมใช่โยมก่อน จะเจริญพร โยมราชันโยม เอ็น ไอ พี โยมอุดม โยมนางยุวารีนิชาภากรพรมปทุมคุณปู่เล็กจ้าสี่สิบหกท่าน อย่าลืมนะจ๊ะถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วยกดไลค์นะครับสับสดิ่งด้วยอะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะนี่คือขนาดที่หนึ่ง ทำเป็นเอ่อทำเป็นอาหารในการดูแลสุขภาพทำง่ายๆโยมคิดว่าทำง่ายหรือทำยากสามอย่างนี้ เอ่อทำง่ายหรือทำยาก น้ำดื่มสมุนอี้สมุนไพร น้ำดื่มสมุนอี้สมุนไพรแต่ไม่แช่เย็นนะโยม ไม่แช่เย็นอาจารย์พานุอาเจริญพร ไม่ใช่ยินทวนใหม่วิธีการทำยากไหมถามก่อนถามโยมก่อนว่าทำยากไหมคะ ทำยากไหม ในเกร็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยในค่ำคืนนี้ตอนที่สามร้อยห้าสิบแปด ตอนที่สามร้อยห้าสิบแปดเกี่ยวกับ น้ำดื่มสมุนอี้เป็นอาหารเป็นสมุนไพรเป็นยาเป็นอาหารยามว่างก็ได้เป็นของว่างก็ได้ทำเป็นของว่างไว้กินอยู่นะ นะจ้า เพิ่งกลับมาถึงบ้านพริกแกงไปเที่ยวไหนมาครับพริกแกงเพิ่งกลับมาถึงบ้าน นะไม่ยากครับขอบคุณมากโยมกรนะจดไว้จะสูตรไว้เล่มนี้จะอยู่ใน เกล็ดเล่มที่สี่เล่มที่สามก็เริ่มกำลัง จะจัดพิมพ์ทำรูปแบบแล้วเล่มที่สี่ก็กำลังรวบรวมข้อมูลแล้วก็ตอนนี้เราก็จะพิมพ์เล่มสามเล่มสี่ออกไป ก็จะอยู่ในคู่มือนะจ๊ะโยมสุดารัตน์ง่ายค่ะขอบคุณนะครับบิวตี้โซจ้าขอบคุณที่โยมตั้งใจฟังและตั้งใจจดและตั้งใจทำ นะไม่สั่งวลิขสิทธิ์แต่ให้เครดิตว่า เราได้ศึกษาและเรียนทางช่องยูช่องเพจลาสดวัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตก ในค่ำคืนนี้ของคืนวันที่ยี่ ยี่ของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบห้าซินเจียอยู่อีสินนี้ว่าใช้กูจีนใช่ไหมเฮงเฮงกันทุกคนนะจ๊ะโยมซินเจียอยู่อีสินนี้วะซ้าย นะวันนี้ก็รู้แล้วว่าสามศูนย์แปดลอตเตอรี่ก็ออกกันไปแล้วตัวทันสมัยครับขอบคุณอาจารย์พานุ นะก็สมุนไพรที่เราจะปรับ ง่ายในการดูแลสุขภาพเปิดร้านอาหารทำคอฟฟี่ชาย เปิดเมนูอาหารต่างๆนานานะทำกินได้ง่ายกินง่ายหายคล่องปกป้องตัวเองกินได้ ทำได้ง่ายหาได้คล่องและปกป้องตัวเองด้วยสามสโลแกน นครสวรรค์โยมไพบูลย์เจริญพรโยมลีอยู่ไหนนี่สุราษฎร์โยมบอก กินง่ายถ่ายคล่องปกป้องตัวเองนะจ๊ะโยมเป็ดอาหารเจี๊ยบจิตอาสาจ้า ได้ไปแล้วเกรดที่หนึ่ง ก็คือตอนที่สามร้อยห้าสิบแปดว่าด้วยสมุนอี้ในการดูแลสุขภาพคือสมุนอี้น้ำสับปะรดปั่นสมุนแล้วก็กล้วยขอไปส้มเขียวหวาน แล้วก็ขิงสด ปกป้องดูแลลำไส้กรดกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่ป้องกันมะเร็งเกิดการเกิดมะเร็ง เอ่อทำให้การขับถ่ายดีมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายโยมจัดไปเลย วันละครึ่งแก้วเช้าครึ่งแก้วเย็นครึ่งแก้วที่เหลือก็เก็บไว้ ใส่ตู้เย็น เวลาจะกินก็ออกมาหาเย็นก่อนนะจ๊ะโยมรู้จักด้วยสุดยอดจ้า เออรู้จักด้วยความงามนะสมุติอี้หรือคะใช่ใช่โยมพี่แกงสมุติสมุติอะไรสมุติตี้ นะคะโอเคต่อไป นะ คืนละสองตอนพอนะจ๊ะโยม คืนละสองตอนพรทิพย์เจริญพรโยมพรทิพย์ขอบคุณมากที่พิมพ์ภาษาอังกฤษได้ภาษาไทยมาด้วยนะจ๊ะ ถ้าไม่มี เอ่อถ้าไม่มี อ่ สับปะรดบางทีสับปะรดหายากต้องไปซื้อ แต่บังเอิญมาข้างบ้านปลูกแตงกวาไว้เยอะอ่าปลูกแตงกวาไว้เยอะ แล้วก็บังเอิญมีหญ้าหวานด้วยอ่าสุดยอด ตอนที่สามร้อยห้าสิบเก้าเกล็ดยาว่าด้วยการ การขับถ่ายป้องกันอนุมูลอิสระรักษาลำไส้ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวล แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะจ๊ะแตงกวา บางตามดูย้อนหลังค่ะขอบคุณนะจ๊ะใครที่ดูสดก็ดีย้อนหลังก็ดีช่วยไลค์ช่วยแชร์ด้วยไปกด YouTube ไปเต็มด้วยนะจ๊ะ YouTube ตอนนี้ก็ คืนวันพุธเราก็จะทำ YouTube กับโยมหมอพงศักดิ์อีกนะช่อง YouTube หนึ่งทุ่มครึ่งไปถึงสามทุ่มสามทุ่มของช่อง YouTube ของโยมหมอพงศักดิ์กำลังทำอยู่ ก็คือคืนวันพุธ ตอนที่สามร้อยห้าสิบเก้าว่าด้วย สมุตอี้ สมุตอี้การปกป้องป้องกันโรคร้ายหนึ่ง นะแตงกวาทุกคนรู้จักแตงกวาไหมแตงกวานะครับไม่ใช่โยมไม่ใช่แตงโมนะคะ แตงกวากว้ากว่านั่นจะสูตรเอาง่ายๆปลูกแตงกวาไว้เลย เปิดร้านอาหารทำเป็นสมุตอี้สมุนไพรต่างๆต่อไปก็จะจัดพิมพ์เป็นรูปเล่มเป็นสำหรับสมุตอี้โดยเฉพาะ นะสมุตอี้โดยเฉพาะแตงกวา รู้จักแตงกวาไหมถามก่อน การปกป้องป้องกันโรคร้ายขอบคุณนะจ๊ะแตนรู้จักหรือยังรู้จักแล้วโยมแตน นะโยมแตนรู้จักหรือยังโอเคนะคะ รู้จักแตงกวาขั้นตอนต่อไป เอาแตงกวา มาหนึ่งผลที่เราปลูกเองนะคะย้ำว่าต้องปลอดสารพิษแตงกวาข้างบ้านปลูกไม่กี่วันมันก็เป็นลูกแล้วยกเว้นไม่ปลูก ถ้าไปซื้อตามตลาดก็ไม่แนะนำให้ซื้อเพราะว่าไม่รู้ยังไงบ้างแต่เราปลูกเองดีกว่านะจ๊ะ เอาแตงกวาล้างให้สะอาดหั่นบางๆให้ได้หนึ่งแก้วกาแฟเต็มๆเลย หั่นบางๆได้หนึ่งแก้วกาแฟนะจ๊ะหนึ่งแตงกวา สอง หญ้าหวาน หญ้าหวานถ้าไม่มีหญ้าหวานก็ใช้เอ็มหวาน ถ้าไม่มีหญ้าหวานก็ใช้เอ็มหวานหรือน้ำผึ้ง นะจ๊ะหรือน้ำผึ้ง ถ้าไม่มีน้ำผึ้งใช้เอ็มหวานหญ้าหวาน ก็ใช้น้ำผึ้งชันรงค์ น้ำผึ้งชันรงค์ นะ ใส่น้ำผึ้งสองช้อนโต๊ะ น้ำผึ้งชันรงค์สองช้อนโต๊ะเลือกเอาว่าจะใส่น้ำผึ้ง หรือใส่น้ำผึ้งชันรงค์ หรือใส่หญ้าหวานที่เป็นน้ำเชื่อมที่เราเคี่ยวหรือใส่ชะเอมผงที่เป็นชนิดหวานสองช้อนโต๊ะสนใจหนังสือทุกเล่มค่ะขอบคุณค่ะ นะ เอาหมอมานะสบายดีนะ นางเดือน เตือนวราชนางเตือน เตือนวรัตจ้านางเตือนวรัตจ้าโอเค ขั้นตอนต่อไปก็นำแตงกวา กับน้ำผึ้งหรือ น้ำผึ้งชันรงค์ สองช้อนโต๊ะพาลงไปปั่นกับเครื่องปั่นสมุนไพร นะจ๊ะ แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อย ใส่เกลือเล็กน้อย เออก็ปั่นมา ปั่นเลยค่ะก็จะออกเป็นครีมสีเขียวอ่อนๆนะจ๊ะสีเขียวอ่อนๆถ้าอยากให้มีกลิ่นหอม ก็ใส่ใบการบูนใบกระกะใบต้นการบูนนะต้นนะจ๊ะ ใบการบูนหรือใบเนียมหอมหรือใบพิมเสนต้น อ่าหรือใบปลวงคว้าให้มีกลิ่นหอมอ่า นะจ๊ะ ปั่นก็จะมี ออกมาเป็นครีมสีเขียวอ่อนและกลิ่นหอมด้วยสามารถทำเป็นอาหารทำเป็นอาหารว่างกินในครอบครัวตอนเช้าก็ได้เปลี่ยนจากดื่มกาแฟมาดื่มสมุนอี้สมุนไพรที่กำลังเรียนอยู่ทางช่องนี้นะคะ เป็นน้ำดื่มสมุนอี้สมุนไพรตอนเช้าเช้า รับประทานดูแลสุขภาพได้อย่างดีการขับถ่ายลำไส้ดีปลอดภัยจากโรคร้ายต่างๆพอปั่นละเอียดเสร็จเรียบร้อยโยมนะมันก็เป็นครีมแล้วนะแล้วก็เทใส่แก้ว ให้เลือกกินตามอำเภอใจคำว่าอำเภอใจคือจะกินก่อนอาหารหลังอาหารก็ได้แล้วแต่โยม ไม่ใช้น้ำตาลทราย ใช้สมุนไพรล้วนๆใส่เกลือ เกลือต้องใส่ของแท้นะจ๊ะต้องเค็ม คือเกลือที่เราจะมาใส่เราชิมก่อนว่าเค็มไหม ถ้าเกลือปลอมไม่ใส่นะจ๊ะเลือกเอาว่าเกลือที่เรามาใส่เนี่ยมันเค็มไม่เค็ม นะ จำได้เลยนะ กินวันละหนึ่งครั้งก็ได้ถ้ามีปัญหาเรื่องไม่ค่อยถ่ายท้องอืดท้องเฟ้อมีปัญหาเรื่อง ไขมันเกาะลำไส้ มีปัญหาเรื่องลำไส้อักเสบมีปัญหาเรื่องกระเพาะอักเสบลำไส้น้อยการขับถ่ายยากจัดไปแตงกวาสมุนอีง่ายๆโยมสูตรสอง สูตรที่สามร้อยห้าสิบเก้านะเหลืออีกสี่สิบตอนจะครบสี่ร้อย สี่ร้อยอีกแล้วนะคืนนี้สองตอน ก็ประชาสัมพันธ์เรื่องการอบรมตอนนี้ก็ผู้เข้าทำการอบรมทั้งหมด ได้เต็มเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว วันที่สี่ ห้า หกกุมภาพันธ์ ก็จะมีการไลฟ์สดให้ด้วยก็จะมีผู้เข้าอบรมทั้งหมดห้าสิบท่าน เออก็ได้ครบจำนวนเสร็จเรียบร้อยวันพรุ่งนี้ก็วันที่สอง ก็จะเปิดอบรมรุ่นที่หกกินอย่างไรปลอดภัยปลอดโรคนะจ๊ะก็จะมี หลากหลายอาชีพจากหลายสัตว์ภาคส่วนแล้วก็จาก หลายหลายจังหวัดที่เข้ามาอบรมนะจ๊ะโยมสายันทองรักศรีจ้าพจมานจ้าพจนาจ้าโอเคนะจ๊ะนี่คือประชาสัมพันธ์ ส่วนวันที่สิบ กุมภาจะต้องตอนตอนกลางคืนต้องเดินทางไปพิษณุโลกนะจ๊ะใครที่อยู่พิษณุโลกก็ไปเจอที่วัดวังหินได้นะคะ วันที่สิบเอ็ดก็อยู่นครสวรรค์ วันที่สิบเอ็ดตอนบ่ายๆอยู่พิษณุโลก แล้วก็ไปขึ้นภูเขาแถวพิษณุโลกหาสมุนไพรวันที่สิบสองก็อบรมนักเรียนนักศึกษาที่วัดวังหินพิษณุโลกอ่าก็อยู่พิษณุโลกก็ไปเยี่ยมเยียนกันได้นะคะวันที่สิบสองตอนเย็นก็เดินทางกลับนะจ๊ะ ก็คือภารกิจก็ต้องแจ้งให้โยมทราบก่อนเดี๋ยวหายไปไหนอีกเราก็จะไลฟ์สดจากนู่นมา ไลฟ์สดจากพิษณุโลกเลย ไปหายาขึ้นเขาเลยมาที่ไหนนครสวรรค์ค่ะ เอ่อพี่แกงก็ไปนครสวรรค์ไปรับคัมภีร์ยาที่ท่านถวาย มีพระท่านถวายที่นครสวรรค์พี่แกงเดี๋ยวจะบอกว่าอยู่อำเภอใดนะพี่แกงหนูอยู่ไหนนะพี่แกง ฉีดวัคซีนมาน้ำมูกออกหนวกรักษา ฉีด วัคซีนมามีน้ำมูกออกน้ำไหลจากหูเป็นน้ำหนวกรักษายังไงโอ้ ใครใช้ไปฉีดนะโยมอย่าไปฉีดนะโยมนะ วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ก็อยู่นครสวรรค์ตอนบ่ายๆก็เดินทางไปพิษณุโลกไปอบรมที่วัดบางหินให้กับนักเรียนศึกษาไปแปดสิบท่าน นะแปดสิบท่านของวสสนักเรียนวสส นะนครสวรรค์ค่ะพี่แกงอยู่อำเภออะไรอะพี่แกง เดี๋ยวก็โทรหาอาจารย์อาจารย์จะบอกว่าอาจารย์ไปตรงไหนไปรับหนังสือคัมภีร์ยา ที่ท่านเจ้าวาดเขามอบถวาย ดีแล้วได้ไปเจอพี่แกงมั่งนะคะพี่แกง เดี๋ยวก็โทรมานะครับพี่แกง จ้าเอาประชาสัมพันธ์จบเรียบร้อย ก็ อำเภอเมืองค่ะพี่แกงค่ะน่าจะถึงอำเภอเมืองนะคะ จากกนกพรวันเจริญพรทุกคนทุกท่านนะในค่ำคืนนี้ทวนใหม่นะคะ เกร็ดยาตอนที่สามร้อยห้าสิบแปดกับตอนที่สามร้อยห้าสิบเก้าว่าด้วยสมุนอี้สมุนไพรในการดูแล สุขภาพมีปัญหาเรื่องไขมันก่อตับมีปัญหาเรื่องลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่กระเพาะอาหารกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อป้องกันด้านอนุมูลอิสระป้องกันไม่ให้เกิดโรคมะเร็งร้ายภายในร่างกาย อ่าเกร็ดที่หนึ่งในค่ำคืนนี้ก็คือตอนที่สามร้อยสิบแปดว่าด้วย อ่าสมุนอี้สับปะรดกับส้มเขียว แล้วก็มีขิงสด สองถึงสาม ชิ้น นะจำได้กันแล้วนะเกร็ดนี้นะโยมพริกแกงพิมพ์มาด้วย คนอื่นเขาจะได้ดูขอบคุณมาก ส่วนตอนที่สามร้อยห้าสิบเก้าก็จะเป็นสมุนอี้ กับแตงกวาแตงกวากับ เกลือ แล้วก็น้ำผึ้งหรือน้ำผึ้งชันรงค์หรือหญ้าหวานหรือชะเอมหวานเลือกเอาอย่างหนึ่งอย่างใด นะจ๊ะ ก็สรรพคุณเหมือนกันแต่ทำให้ผิวพรรณดี ทำให้ผิวพรรณดีการขับถ่ายดีไม่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะจ๊ะ ได้ไปสองกระยาจดจำทำให้ดีคืนนี้ก่อนจบรายการในวันธรรมสวนะวันนี้วันพระก็ต้องฝากหัวข้อธรรมะแก่ทุกๆคนทุกท่านที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ตามบ้านว่า เมื่อเรามีความรู้เราก็แบ่งปันความรู้ให้คนอื่น เมื่อเรามี สิ่งดีๆเราก็แบ่งปันสิ่งที่ดีให้กับคนอื่น เมื่อเรามีความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรมียาดีเราก็แบ่งปันให้กับคนอื่น การให้โดยไม่คิดว่าเป็นบุญคุณ เป็นกุศลอย่างยิ่งใหญ่ให้โดยไม่คิดว่าเป็นบุญคุณจะเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งใหญ่จำไว้นะโยม ให้โดยไม่เป็นไม่คิดว่าเป็นบุญคุณจะเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ นะเหมือนกับที่เราท่านทั้งหลายกำลังรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์เกี่ยวกับเกล็ดยาเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพอันนี้เป็นการให้เพื่อดูแลร่างกาย ให้ทางกายท่านก็จดไว้ท่านก็มีความกระยิมใจดีใจว่าเออเนี่ยน่าได้จดยาดีๆไว้ได้ใช้อาจารย์จะโทรหาพระอาจารย์ค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่คือให้ไม่เป็นสิ้นสุดนะการให้เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ ผู้รับก็ปลื้มใจ ผู้ให้ก็ดีใจ ถ้าโยม แจกแบ่งปันให้กับคนอื่นก็คิดดีๆและก็สมุนไพรดีก็จะเป็นการสร้างบุญต่อคุณต่อยอดกันไปอีกหวังว่าการละสดในค่ำคืนนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการดูแลสุขภาพเป็นการสืบสานภูมิปัญญาในการใช้ยาสมุนไพรไทย วันนี้มีข่าวดีก็คือการวิจัยยาของทางวัด มหาลัยไม่เดินก็ได้รับรองเสร็จเรียบร้อยแล้วยา ที่เรารับประทานยาป้องกันเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะจ๊ะ ยาที่เราไปส่งไปวิจัยก็ได้ประสบความสำเร็จ ส่งไปวิจัยแล้วจากไม่ดลผลปรากฏว่า รับประทานสองแคปซูล รับประทานสองแคปซูลผ่านไปหกชั่วโมงมีผล สำเร็จถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเก้า อ๋อขอโทษ เก้าสิบเก้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือหายปกติ จากการวิจัยของไม่ดล นะจ๊ะโยม นี่คือสิ่งดีๆก็แค่มาบอกกล่าวว่ายาเสริมสร้างภูมิที่โยมรับประทานอยู่ทั่วประเทศสี่สิบแปดล้านแคปซูลทั่วประเทศการวิจัยได้ออกมาแล้วเป็นภาคภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะจ๊ะว่า รับประทานไปหกชั่วโมงมีผลดีที่สุดคือ เก้าสิบเก้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือหายปกตินะจ๊ะโยมสาธุพร้อมๆกันนะจ๊ะโยม สาธุพร้อมๆกันนะจ๊ะว่านี่คือยาไทยภูมิปัญญาไทยเกล็ดยาโบราณที่จะ เข้าสู่หลักสากลที่วิจัยและให้ต่างประเทศเห็นคุณค่านะจ๊ะสาธุทุกคนนะจ๊ะโยม ท้ายที่สุดนี้ในวันธรรมสวนะในค่ำคืนนี้ขออำนาจคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงปกป้องรักษาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ติดตามรับชมรับฟังเพจไลฟ์สด วัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตกในค่ำคืนนี้จงมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์และแข็งแรงอย่าได้เจ็บอย่าได้จนมีธุรกิจการงานหน้าที่ดีๆขอให้การวิจัยประสบความสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะได้ ขั้นตอนต่อไปก็จะได้ ทำขึ้นมาแล้วก็ไปทั่วโลกยาไทยสมุนไพรไทยดังไกลทั่วโลกขอเจริญพรช่วยไลค์ช่วยแชร์ด้วยนะจ้าโยมขอบคุณจ้า